คนไข้นะปวดหัวแม่เท้านะประมาณ 2-3 วันนะเป็นผู้ชายไทยอายุ 61 ปีนะฮะเนี่ยเวลาตำแหน่งเนี่ยพบบ่อยที่สุดเลยคือเกาต์นะตำแหน่งหัวแม่เท้าเนี่ยที่เป็นได้คือเกาต์แนวทางเลยนะวันนี้จะฉีดยาให้ยาไปกินก่อนสัก2 อาทิตย์นะหลังจากนั้นไปตรวจเลือดนะดูค่ายูริกดูค่าไต แล้วไปตรวจปัสสาวะ24 ชั่วโมงคือวันนี้ฉีดยาไปปุ๊บ2 อาทิตย์มันจะหายอยู่แล้ววันนี้ฉีดยาพรุ่งนี้มันก็เบาแล้วแต่ว่าประเด็นสำคัญที่สุดเนี่ยคือมันต้องไปตรวจยูริกว่ามันสูงมากน้อยขนาดไหนบ้างเพราะถ้าเกิดมันยังสูงอยู่เนี่ยเราไม่กินยาลดยูริกอ่ะ มันก็เป็นอีก และนอกจากที่จะเป็นตรงนี้อีกมันจะไปตกตะกอนที่ไตนะเพื่อเกิดไตวาย เพราะฉะนั้นการรักษานี่คือ2ระยะนะครับการรักษาเกาต์เลยนะ1อาการปวดเฉียบพลันคือรักษาเพื่อลดอาการเฉียบพลัน อันที่2คือ ป้องกันภาวะแทรกซ้อนที่จะเกิดขึ้นตามมาเช่นไตวายหรือการเกิดอาการที่ปวดซ้ำตามข้อต่างๆเพราะฉะนั้นมันต้องไปกินยาควบคุมยูริก นะ2ระยะนะครับเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม่รักษาต่อเนื่องเนี่ยมันจะมีปัญหาในอนาคตเยอะนะครับ ตอนนี้เราตรวจอัลตราซาวน์เนาะ มันเริ่มมี tophi ของเกาต์เนี่ยขึ้นมาแล้วที่มันเป็นขาวๆตรงนี้นะฮะเนี่ยแล้วก็ดำๆเนี่ยเป็นน้ำที่มันอักเสบนะ อันนี้เป็นมันที่จริงไอ้ข้อบวมเนี่ยมันบวมมานานแล้ว ใช่ไหมแต่ว่าอาการปวดมันเป็นหายเนี่ยมันเป็นครั้งคราว อันนี้เกาต์ หนึ่งนะฮะ โอเค